สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง DIYby วิทยานะครับผม เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับของวิทยาพลังงานทดแทนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำหุ้มฉนวนนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับผม นี่ครับฉนวนกันความร้อนนะครับผม เราใช้แบบนี้นะครับ
Seeing all that I can learn, can you stay and I will
ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ครับ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ วิทยาครับผม เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ เตาธรรมดานะครับ เดือนนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางเราบวกอีก สองร้อย นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ช่องวิทยาครับผม DIY วิทยาครับ เป็นช่องเดียวกับวิทยาพลังงานทดแทนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครกดติดตามนะครับ เดือนนี้นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับผมส่งครับ สนใจสอบถามได้ครับผม เก็บเงินปลายทางบวกอีก สองร้อย บาทนะครับผม ส่งทุกจังหวัดเลยนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับ ใครกดติดตามช่องนี้นะครับผม ช่อง DIY by วิทยานะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ ใช้เบอร์เดิมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ